เป็นคู่ชิงแชมป์ว่าง ชมรมคนรักมวยภูธรอีสานใต้ รุ่นพิกัดสามสิบหกกิโลกรัมครับแดงก็น้ำเพชรวิริยุทธฟาร์มครับ นักชกจากบ้านตะเมตำบลอาพลอำเภอบัวเชษจังหวัดสุรินทร์ มีคุณวิริยุทธหกแกน เป็นหัวหน้าค่ายผู้จัดการ มีผู้สนับสนุนคือท่านนายกสมนึกสันขาวเทรนเนอร์บัวสดเมืองบัวเชษซ้อมที่ค่ายมวย วิริยุทธฟาร์มครับ น้ำเงินครับ อีสานน้อยเกียรติทัพไทย นักชกจากบ้านตะขอตำบลทับปีอำเภอศรีขอรภูมิจังหวัดสุรินทร์ มีจากอาจารย์สมเกียรติทัพไทยเป็นหัวหน้าค่ายผู้จัดการ และผู้สนับสนุน มีเทรนเนอร์ก็คุณพ่อครับเคลือบโต๊ะงามซ้อมที่ค่ายมวยเกียรติทัพไทยครับ สถิติชกมา ยี่สิบครั้งชนะสิบเอ็ดแพ้เก้า คู่นี้ลงตัวทุนการศึกษา หนึ่งหมื่นสี่พัน บาท แดงก็บัวเชษ ผู้ชี้ขาดบนเวทีครับอาจารย์สมศักดิ์พินนนท์หรือว่าศักดิ์สิทธิ์สทศพล นักมวยสามคนบนเวที อีสานน้อยเกียรติทัพไทยครับรองแชมป์อันดับสอง รองแชมป์อันดับหนึ่งก็เป็นฝั่งแดง น้ำเพชรวิริยุทธฟาร์ม ชิงเข็มขัดเส้นนี้ของชมรมคนรักมวยภูธรอีสานใต้ โคราชบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษอุบล นี่ครับเขตบริการ ครับ นี่ครับยอดคุณพ่อครับบัวสดเมืองประเทศฝั่งแดงน้ำเงินก็คุณพ่อเคลือบโต๊ะงาม ผู้เป็นพ่อเช่นเดียวกันครับป้อนน้ำถอดมงคลคู่นี้ หนึ่งหมื่นสี่พัน บาท แดงบัวเชษสุรินทร์น้ำเงินสีขอรภูมิคู่นี้ห้ายกชกสองพันสอง คู่ต่อไปเตรียมตัวให้พร้อมเลยครับจากัวกับน้องนัน แก่นศิลากับมีชัยเตรียมตัวไว้เลย เตรียมตัวไว้เลยครับเตรียมตัวไว้เลย ยกที่หนึ่งครับเชิญที่เจริญครับ
เรามาชมมวยชิงแชมป์ว่างนะครับยกที่หนึ่งระหว่างน้ำเพชรกับอีสานน้อยนะครับ หนึ่งหมื่นสี่พันทุนการศึกษานะครับในคู่นี้
คู่ต่อไปเชิญ
เอาละครับ
แสดงนะครับ พลายงามสุดยอดน้องกุหลาบเงิน
มา อยู่ในเมืองแดง
เพชรตะวันนะครับ
อีสานน้อยอยู่ในมุมน้ำเงิน
ขึ้นบนเวทีแสดงนะครับ
ยัง
พลายงามสุดยอดน้องกุหลาบเงินสอเพชรตะวัน
โอ้โหอีสานน้อย ตีด้วยขวาน้ำเพชรก็ขวางไว้ตีด้วย
นะครับ นะครับอย่าช้านะครับอย่าช้านะครับถึงขนาดนี้แล้วไม่น่าจะช้าแล้วนะครับ
ขวาเหมือนกัน เอาละครับ อีสานน้อยเดินแม่ลูกนี้เลื่อนนิดหนึ่งกดล่างไว้ที่หนึ่ง
อ้าวออกอาวุธเลยลูกออกหนักๆเลย ชกมวย
โดนน้อง
อาวุธเลย
ยังตีกันอย่างได้อยู่ เอาละครับอีสานน้อยว่ายังไงปิดลูกนี้แหม ยังไม่ลงน้ำเพชรเอ็นไปที่หนึ่ง
อ่ะเชิญบนสแตนนะครับ
อีสานน้อยเตะขวาเตะขวา
รายงานสุดยอด
น้ำเพชรก็ต่อซ้ายขวามา
กับกุหลาบเงินสอเพชรตะวัน
ยังไม่ถนัดนักขวางไว้ตี
ขึ้นไปนั่งรอบนสแตนเลยครับขึ้นไปนั่งรอบนสแตนเลยนะครับ
ลูกนี้ ไม่ถนัดลูกนี้ ลองพลังกันเลยลูกแรก
ไม่ต้องรอให้มวยชกเสร็จนะครับเรามีหน้าที่ขึ้นไปนั่งรอเลย
จับวงใน ขวาที่หนึ่งหัวขวาล่าง
โอเคครับขอบคุณ
จับมา
วันนี้
ของ อีสานน้อย ขวาไว้ตีขวาอีกทีหนึ่ง แต่คำมวยชิงแชมป์ห้ายกนี่ ต้อง ทดลองกำลังกันในยกที่หนึ่งเลย โอ้หวดขวาที่หนึ่งต่อยซ้ายขวาของ น้ำเพชร ตีขวาลูกนี้เนี่ยลูกนี้ตกเอาอีสานน้อย
คู่ต่อไปครับจากัวกับน้องนันครับเตรียมตัวให้พร้อมครับเชิญเวทีด้านบนครับ จากัวกับน้องนัน
ยังตีขวาอยู่ตีขวาด้วย อีสานน้อย
แล้วก็ไปดูแก่นศิลาครับแก่นศิลาศิษย์สวัสดิ์กับมีชัยสิทธิ์คนตั้งเตรียมตัวให้พร้อมด้วยเช่นกัน
แม่หมดยกที่หนึ่ง
คู่ต่อไปครับเตรียมตัวให้พร้อมไว้เลยครับจากัวสมบัติมวยไทยกับน้องนันต่อไปกิม แล้วก็ไปดูแก่นศิลากับมีชัยแล้วไปดูคู่ชิงแชมป์ว่าง เด่นอีสานกับเพชรโพทองครับครูเพียวเตรียมตัวไว้เลยครับมีทุนการศึกษาก็ส่งที่รับบรรยาย เตรียมตัวไว้เลยครับ ทีมงานหมึกดำอสิทธิ์
คู่ต่อไปนักมวยไม่ขึ้นบนสแตนนะครับ
ออิทธิศักดิ์มาหรือยังครับแซมสั้นมาแล้ว
รายงานสิทธิ์สุดยอดกับกุหลาบเงินสอเพชรตะวัน
อยากเตรียมตัวทีมงานน้ำพุมวยไทยครับตามให้ด้วยครับ
นะครับ
หมึกดำสิทธิ์ออิทธิศักดิ์ครับ
ส่งนักมวยขึ้นบนสแตนเลย
ยกเพชรชอพิชิตมาหรือยังครับ ตะพอเล็กมารอนานแล้วยกเพชรชอพิชิตมาหรือยังเสียชิด
อ่าข้างบนออกอาวุธเลยลูกออกอาวุธเลย คนรอชมอยู่รอเชียร์อยู่
นี่ครับ ผู้ชิงแชมป์ว่างครับให้คะแนนทุกยกครับมวยห้ายกรุ่นนี้ก็สามสิบหกกิโลกรัมรุ่นต่อไปสี่สิบหกกิโลกรัมชายครับ อีกประมาณ สองสาม คู่คู่ต่อไปจากัวกับน้องนันแก่นศิลากับมีชัย แล้วก็ไปคู่เด่นอีสานกับเพชรโพทองครับชิงแชมป์ว่างกล้าสุริยากับ เพชรทวีโชคเตรียมตัวไปเลย
เอา
ชาติเสือกับเพชรตะเคียนเตรียมตัวให้พร้อมด้วยเช่นกัน
มาถอยทำไม ไม่ได้อะไรเลย
ยกที่สอง น้ำเพชรเดินแล้ว
แดงทุกของหน่อยลูก ให้อยู่ความสลับใจนะ
อีสานน้อย ว่ายังไงตีซ้ายตีขวาคนละที่โอ้โหยัดยาวๆไปของน้ำเพชร โอ้หายแรกแล้วยกที่สองนี่นะมีเข็มขัดแชมป์เป็นเดิมพัน แล้วก็ทุนการศึกษา หนึ่งหมื่นสี่พันบาทเอาละครับมวยนี่คงในทั้งคู่บิดมาตี ลูกนี้ยังบังไว้อยู่ของอีสานน้อย แหลมน้อยโดด น้ำเพชรน้ำเพชรเติมไปต่อยซ้ายขวาแทงซ้าย โอ้ลูกนี้นะแย่ ยังบล็อกไม่ได้อยู่ของ อีสานน้อย น้ำเพชรตัดสินใจมาเดิน ทีบตายแล้วต่อยขวาแต่อย่าพูดไปเอาละโดนเกี่ยวลูกนี้ ล้มไปของ น้ำเพชร ตั้งหลักไหม ไปได้ไหม ยังปั๊มวงในกันอยู่ เป็นมาตีแล้วกันไว้ของ อีสานน้อย หนึ่งหมื่นสี่พันการทุนการศึกษา เออ จังหวะ ขวาคนละขวาต่อยซ้ายต่อยขวาเอาไปปั๊มในลูกเนี่ยโดนไปดอกเติมเข้าไปของ อีสานน้อยเอาละครับน้ำเพชร ยาวกว่าเลยใช้จังหวะยาวเป็นประโยชน์หรือไม่โดน ลูกนี้ยังหวดเข้าไปของ แต่ลูกนี้ตีกันไม่ได้โดนขวางไว้หมดยกที่สอง มวยชิงแชมป์ที่ว่างนะครับ ระหว่าง น้ำเพชร วีรยุทธฟาร์มนะครับกับอีสานน้อยเกียรติทัพไทยนะครับ น้ำหนักอยู่ที่ สามสิบหกกิโลกรัมนะครับทุนการศึกษา หนึ่ง หมื่นสี่พัน บาทนะครับสำหรับคู่นี้นะครับ
ในคู่ต่อไปครับจากกัวสมบัติมวยไทยกับน้องนันครับให้ทุนการศึกษาประมาณที่วัดบรรยายครับคู่ต่อไป แล้วก็ไปดูแก่นศิลาศิษย์สวัสดิ์ทรายกับมีใจสิทธิ์ควรตั้ง ไปดูคู่ชิงแชมป์ว่างอีกหนึ่งคู่ครับรุ่นพิกัด สี่สิบหกกิโลกรัมชายครับเด่นอีสานสอแก้วทองคำกับเจ้าเพชรโพทองสิทธิ์ภูเพียว ไปดูก้องสุริยากับเพชรทวีโชค ชาติเสือกับเพชรตะเคียน เพชรหนองแวงกับสะเก็ดดาว และก็ไปดูคู่ยอดดวงจันทร์กับหยดเพชรชิงแชมป์ สี่สิบกิโลกรัมหญิงตามนี้เลย
กรรมการให้สัญญาณยกที่สามของมวยชิงแชมป์ที่ว่างนะครับระหว่างน้ำเพชร บุญยุทธฟาร์มกับ อีสานน้อยเกียรติชาติไทยนะครับน้ำหนักที่สามสิบหกกิโลกรัมนะครับทุนการศึกษา หนึ่งหมื่นสี่พันบาทสำหรับคู่นี้ ยกที่สามกรรมการสับมือ อีสานน้อยไป ก็ยังถอยมา น้ำเพชรเข้าไปแทงโดนอีสานน้อยบังไว้ หวังโทษด้วย น้ำเพชรว่ายังไงอีสานน้อยตีซ้ายตีซ้ายด้านหลังโดนทำไม่อยู่ ของน้ำเพชร เพชรออกมาตั้งหลัก ต่อยซ้ายต่อยขวา วงในเอาแล้วครับตีใครก็ตีได้วงในมาเล่นวงในอีสานน้อยตีขวาน้ำเพชรก็ตีขวาดู อีสานน้อยขวางไว้ทัน อีสานน้อยตีด้วยน้ำเพชรมาต่อลูกสองโดนแทงด้วยซ้ายซ้ายอีกทีหนึ่งโดนแทงขวาคืนของน้ำเพชร ยังไม่ได้ทำได้อีกทีหนึ่ง อีสานน้อย
น้ำเพชรมวยไทยครับพัทรวิทยาวัดน้ำพุ
ยังมาทำไว้แต่ลูกนี้
เอาตี
ทิ้งไปที่เชือกลูกนี้
เร็วกรรมการเร็ว
กันแยกออกมา
โอ้ยเสียงแรกลูกแรกของ
น้ำเพชรว่ายังไงอีสานน้อยโอ้โหเพียงแต่ล้มไปทั้งคู่
ถ้ามีอีกยกหนึ่งแยกกันลง
คนหนักหรือเปล่ามวยชิงแชมป์
อ่ะอยู่ที่ท้อง
คนนี้ตีมา ไอ้
บอกแล้วไม่เชื่อ
ซ้ายตีขวาลูกนี้มาติดเชือกกรรมการแยกออกมา
บอกว่าอย่าถอยอย่าถอย
เดิน
แต่เสียแล้ว ยังเข้าไปขวาในโดนน้ำ เพชร น้ำเพชรแทงด้วยซ้ายอีสานแทงด้วย ซ้ายเหมือนกัน หมดยกที่สาม
หมดยกที่สามครับคู่ต่อไปมีผลการศึกษาเข้ามาวางเลยครับจากกั้วกับน้องนัน แล้วก็ไปดูแก่นศิลากับมีชัย ไปดูคู่ชิงแชมป์ว่างเด่นอีสานกับเพชรโพทอง ก้องสุริยาเพชรทวีโชค ชาติเสือกับเพชรตะเคียน เพชรหนองแวงกับสะเก็ดดาว ยอดดวงจันทร์กับหยกเพชรตามนี้เลย ขอบคุณทุกท่านครับ เอาคู่ต่อไปพร้อมเวทีลอยแล้วครับคู่นี้ให้คะแนนห้ายกครับ ให้คะแนนทุกยก ทีมงานแก่นศิลาครับรวบรวมทุนมาที่ สองพัน ครับ ทีมงานมีชัย รวบรวมมา สองพัน
คู่ชิงแชมป์ที่ว่าง ขึ้นมายกที่สี่น้ำเพชรยูนิตฟาร์มกับ อีสานน้อย เกียรติทัพไทยนะครับผู้ชิงแชมป์และมีทุนการศึกษา หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทเอาละครับยกที่สี่เริ่มขึ้น อยากมาจับในเหมือนเดิมมวยคู่นี้เวียง ติดเชือกกรรมการแยกออกมา
น้ำพุมวยไทยครับพบที่บรรยายครับภูเพียวครับพบที่บรรยาย
คู่มวย
เอาแล้วครับเอา
ห้ายก
เอามาจับตีดันหน้าค้ำหน้าไว้ของน้ำเพชร อีสานน้อยก็พยายามโต้ต่อซ้ายขวาของน้ำเพชร ต่อยซ้ายทำแทง ยังแทงได้ไหมยังบังกันอยู่ยังแทงไม่ได้
คู่นี้ไม่เคยสู้กัน
ต่อยซ้ายขวาของน้ำเพชร
เจอกันครั้งแรก เมื่อสองปีที่แล้วนะครับ
ขวางไว้ลูกนี้ทำอะไรกันไม่ได้กรรมการแยกออกมา
มุมแดงนี่เป็นเบอร์หนึ่ง นะครับเป็นเบอร์หนึ่งในภาคอีสานเลยนะครับ
ต่อยซ้าย แทงด้วยซ้ายอีกทีหนึ่ง
หาตัวจับยากนะครับในช่วงห้าสิบ
แทงด้วยซ้ายอีกทีหนึ่งของน้ำเพชรเนี่ย
สามถึงห้าสิบสี่กิโล
โอ้ยาวกว่านะน้ำเพชรนี่ค้ำแทงเลยทีไว้ต่อยขวา ไอ้ขวาอีกทีหนึ่ง
แชมป์ไทยรากหญ้าซีซั่นหนึ่ง
อีสานน้อยก็สู้เต็มที่
นะครับซีซั่นหนึ่งของภาคอีสานนะครับ
ยังดันกันเข้าเชือก
นะครับเข้ารอบชิงชนะเลิศ สี่คนสุดท้ายนะครับสี่คนสุดท้าย
ต่อยขวาอีกทีหนึ่งต่อยขวาอีกทีหนึ่งของน้ำเพชรแทงด้วยซ้ายโอ้เหวี่ยงเอา
ชิงแชมป์ประเทศไทย สี่คนสุดท้ายนะครับ ของซีซั่นที่หนึ่งของมวยไทยรากหญ้า
อีสานน้อยลงลงไป
มวยไทยรากหญ้าเราควรจะเริ่มนะครับควรจะเริ่มเข้าสนามแล้วนะครับ
ต่อยขวาก็ยังเฉียดไป ปั๊มวงในกันอยู่
นะครับค่ายไหนที่อยากจะส่ง
ยังวงใน ไม่ลงตรงนี้กรรมการแยกออกมาตีกันไม่ได้
เตรียมตัวไว้เลยนะครับเตรียมตัวไว้เลยนะครับ
หลังดึกไปก็ยังไม่โดนต่อยขวาอีกทีหนึ่งของน้ำเพชร ไอ้ทีเติมเข้าไปโอ้โห อ่อนหน้าอ่อนแรงแล้วยกที่สี่นี่ ต่อยขวาเต็มที่แทงด้วยซ้ายโอ้ลูกนี้กรรมการจับนะครับโอ้โห เป็นอันว่าน้ำเพชร อยู่ที่ฟาร์ม อยู่ที่น็อกเอาในยกที่สี่นะครับ ชนะ อีสานน้อยเกียรติทัพไทยไปในยกที่สี่
เรียนเชิญครับ